นักดนตรีลงทุนได้เขายกของราคาเป็นแสนไปเล่นร้านคุณได้ แต่คุณให้คุณภาพเครื่องดนตรีของทางร้านที่จัดเตรียมให้อะมันต่ำไป ผมว่าทุกคนนะเคยเป็น เราจะต้องไปยืนอึ้งกับอะไรหลาย ๆ อย่างอยู่บนเวที ตู้ไมค์ขา stand สายแต่ละสายที่มันจะพังแล้วอะบางร้านนะดอกใช้ไม่ได้แล้วทำไมถึงแบบไม่เปลี่ยนร้านคนเยอะนะ ผมว่าน่าจะมีกำไร นักดนตรีเนี่ยเขาซื้อได้นะเครื่องดนตรีแพงๆเนี่ยแต่ทำไมร้านถึงซื้อเครื่องดนตรีดี ๆ ให้นักดนตรีไม่ได้ ร้านต้อง support เขาบ้างนะครับ แล้วก็ช่าง sound ที่เขามาบอกปัญหากับนักดนตรีประมาณว่ามอนิเตอร์ลูกนี้มันได้เท่านี้ นักดนตรีเขาก็รู้นะว่าอ่าโอเคมอนิเตอร์มันไม่ดี พยายามเบิกแล้วแต่ร้านก็ไม่ให้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็พวก mix เอาง่ายๆ คือช่าง sound เขาจะรู้อะว่าของมันไม่ถึงมันไม่ไหวมันได้แค่นี้ ถ้าคุณมีเครื่องดนตรีที่ดีลำโพงที่ดีราคาเป็นแสนเนี่ยคุณจะได้ให้ประสบการณ์ในการฟังของลูกค้าด้วย เวลาลูกค้ามาที่ร้านเนี่ยเจอเครื่องเสียงที่ดี มันจะยิ่งยกระดับไปอีก แล้วร้านคุณจะเป็นร้านที่มีแต่เสียงที่ดีอะแต่กลับกันครับบางร้านเครื่องเสียงโคตรดีเลย แต่ช่าง sound แม่งทำไม่เป็นว่ะไม่รู้มึงมาทำไม ร้านก็ต้องใส่ใจกับช่าง sound ด้วยนะครับ พยายามฟังให้ออกสิ่งที่มัน mix ออกมา ฟังรู้เรื่องไหมเสียงที่ดีกับเสียงที่แย่แยกให้ออก